อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังโค่นโปแลนด์คัดโอลิมปิก วันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสิบหก วอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเป็นการลงสนามในนัดที่ สี่ กลุ่ม ซี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโปแลนด์เจ้าภาพทีมอันดับ เจ็ด ของโลกโดยผลงานตบสาวไทยแพ้รวดมาทั้ง สามนัดยังไม่มีแต้มส่วนโปแลนด์กำลังฟอร์มแรงชนะมาสามนัดรวด เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดผู้เล่นหกคนแรกชุดใหญ่พรพันธ์เกิดปราด ชัชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุขและมีปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยสู้เต็มที่ ห้า เซตหักปากกาเซียนพลิกเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบแปด เจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบสอง คว้าชัยชนะนัดแรกในศึกวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างสุดยอด สำหรับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้คือสตีเซียกแมกดาลีนาตัวเก่งโปแลนด์ทำไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คะแนน ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อัชราพรคงยศ ยี่สิบสอง คะแนน วิภาวีสีทอง สิบเจ็ด คะแนน พิมพิชยากกรำ สิบ คะแนน ทัดดาวนึกแจ้ง เก้า คะแนนหัตถยาบำรุงสุข แปด คะแนน ที่สำคัญจากชัยชนะนัดกระหึ่มโลกโค่นโปแลนด์ทีมอันดับ เจ็ด โลกทำให้ตบสาวไทยโกยคะแนนสะสมโลก เพิ่มอีกบวก เก้าจุดหกแปด คะแนนมี สองร้อยเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนน ส่งผลให้อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ขยับแซงเบลเยียมขึ้นมารั้งที่ สิบสาม ของโลกโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกดูวอลเลย์บอลสดทีมชาติไทย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวอลเลย์บอลหญิงไทยพบสโลวีเนีย